สวัสดีค่ะ มาเจอกับต้องเสรีไทยนะคะ รถยนต์มือสองเสรีไทยรถสวยสุราษฎร์นะ วันนี้จัดในส่วนของกระบะแคปมาให้เลยนะคะโตต้ารีโวนั่นเองนะ ตอนนี้นะคะมีทั้งปี 18 จนถึงปี 2022 เลยนะคะ มีทั้งหน้าหมูป่าหน้ารกโคเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ต้องพาชมทั้งหน้าหมูป่าและหน้ารกโคเลยนะคะพี่คนใดที่มองหารถอยู่นะคะก็ต้องนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 339,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 6,000 เท่านั้นนะจ๊ะ สอบถามได้เลยนะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอแค่มีแหล่งที่มาของรายได้นะคะ ต้องดันให้ได้ทุกเคสอยู่แล้วนะจ๊ะ เกษตรกรนะคะทำสวนสวนยางสวนทุเรียนสวนปาล์มนะคะสวนติดชื่อพ่อชื่อแม่ใช้ได้หมดเลยนะคะ หรือว่าพนักงานบริษัทนะคะ ขออายุงาน 4 เดือนขึ้นไปนะคะ ฐานเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ 12,000ส่วนรับเงินสดขอมีประกันสังคมนะคะ มีประวัตินะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อหาตองมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0611971474 นั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้เราพาชมที่คันแรกของเรากันก่อนเลย สำหรับตัวด้านหน้าต่อนะคะ ตัวนี้จะเป็น 2.4 Mid Z Edition นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหน้าหมูป่าเหมือนกันเลยนะคะ รถปี 2020 นะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ประมาณ 90,000 นะคะพี่ ก็ได้หน้าหมูป่านะคะ ออปชันแค่ต่างกันนะคะ ในส่วนของตัว Z Edition ปกติกับตัว Mid นะ ในส่วนของตัวนี้จะได้ในส่วนของล้อเดิมนะคะ ล้อเดิมเลยนะคะ ตัวนี้นะคะได้ในส่วนของตัวยางนะคะ 215/65 R16 นะคะคันนี้ได้ในส่วนของยางนะคะ ปี 2022 นะ ยางใหม่ดอกยางหนาๆแบบนี้เลย เดี๋ยวน้องตองพาไปดูด้านในนะคะ ก่อนจะไปนะ ตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวทับทิมด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ สัญลักษณ์ไฮลักซ์ด้านข้างเนาะ ขออนุญาตเปิดจากฝั่งคนนั่งข้างก่อนแล้วกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็เป็นกระบะแคปนะคะ ซึ่งเปิดได้กว้างถึง 90 องศาแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดูหัวน็อตต่างๆ หัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยขัน รอยถอด รอยพ่นสีทับแต่อย่างใดนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นแบบ ฟองน้ำหนาๆนะคะ หุ้มหนังแบบนี้เลย ในส่วนของจะไปตรงอื่นนะคะ ขออนุญาตพามาดูเม็ดอาร์คก่อน เม็ดอาร์คนะคะ โครงสร้างเดิม โครงสร้างแท้นะคะ รับประกันเลยรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะ ตรวจเจอนะคะ รับซื้อคืน 100% เต็ม ส่วนด้านในเนี่ย ตัวนี้จะได้ในส่วนของเบาะผ้า เบาะผ้าสีดำตัดรอยตะเข็บแบบนี้ เข้ามาด้านในก่อนเลยตัวนี้นะคะก็จะมีพวกคู่มือต่างๆให้อยู่นะคะ อยู่หน้าเกะรถเนาะแล้วก็จะมีแบบช่องใส่ของได้ด้วยนะคะ นี่ในส่วนของตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ปุ่มpower outlet มีให้มา2ฝั่งเลย เกียร์ manual 6 speed นะคะ และที่สำคัญที่เพิ่มมาในส่วนของออปชันตัวมิดนะคะ ปุ่ม Eco Mode Power Mode มีมาให้นะคะ มีช่องใส่แก้วให้นะ และที่สำคัญเลยที่เพิ่มมานะคะ ก็คือพวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction ทั้ง2ฝั่งเลยค่ะพี่ๆจ๋า ตัวนี้ก็จะเป็นที่บอกเวลานะ มีช่องใส่ของให้ด้วยนะคะที่ต้องพาวนไปฝั่งนู้นบ้างนะจ๊ะสำหรับตัวนี้นะเป็นรถมือเดียวนะคะ ออกห้างป้ายแดงนะ มีกระจกให้นะคะ ใครได้ไปนี่คุ้มค่ามากๆนะคะฝ้าเพดานไม่มีรอยยันรอยเลอะรอยเจิมแต่อย่างใดนะจ๊ะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ10หลัก หรือว่าทิ้ง10หลักไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะ อยู่ที่ไหนของประเทศไทยก็ซื้อกับตองได้หมดเลยนะจ๊ะน้องตองมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่และส่งรถให้ถึงบ้านเลยนะ สอบถามได้เลยนะคะ จองออนไลน์นะคะ เข้าบัญชีบริษัทเพียงแค่999 บาทเท่านั้นนะ ให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะจ๊ะ ขออนุญาตพามาชมด้านหลังแล้วกัน ในส่วนของด้านหลังนะคะกันชนหลังก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ นี่เลย แม็กไลเนอร์ต่างๆนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านในนะคะ เปิดออกมาก่อนเลยนะคะ อย่างแรกก็คือกระบะแคปเนาะ เปิดแคปให้กว้างกันแบบนี้ หัวน็อตต่างๆนะคะ ในส่วนของฝั่งคนขับนะ ไม่มีรอยขันรอยถอดแต่อย่างใดนะคะ ตอนนี้ก็จะมีพวกพรมมาให้นะ มีแผ่นยางรองมาให้นะจ๊ะ มาค่ะ เดี๋ยวมาดูเม็ดอาร์คกัน เม็ดอาร์คฝั่งด้านข้างคนขับนะคะกลมแบบนี้นะจ๊ะ บอกเลยพี่นะซื้อลำตองเนี่ยพี่ได้รถสวยรถดีและมีคุณภาพแน่นอนนะจ๊ะ ไม่มีย้อมแมวมาเนาะ ตัวนี้นะคะก็เป็นที่ปรับไฟฟ้าแล้วนะจ๊ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับตัวนี้ 2.4 มิตรนะคะ Z Edition นะคะ รถปี 2020 นะ ถ้าคันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณนะคะ เดือนละ 7,000 กว่าบาทนะคะ กับราคาเพียง 419,000 บาทเท่านั้นนะ มาค่ะ ถ้าใครอยากได้สีขาวน้องตองก็มีให้นะ สีขาวน้องก็มีให้นะคะ นี่เลย ตัวนี้เป็นหน้าหมูป่านะคะ เป็น Z Edition Revo นะคะ สีขาวมาใหม่แบบนี้เลยนะจ๊ะ อยากได้สีอะไรนะคะ ตอนนี้ถ้าในส่วนของกระบะแคปเนี่ยน้องตองมีให้ครบทุกสีเลย สีขาว สีดำ สีเทาดำ สีบอลนะคะ ก็คือมีให้เลือกครบเลยนะจ๊ะ มีทั้งหน้าล็อกโคหน้าหมูป่าเลยนะ ตอนนี้นะคะนี่คือสภาพน้องรอบคันก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้เปลี่ยนยางแม็กซีดให้นะ ยางแม็กซิสนะคะยางใหม่ปี 2023 นะคะทุกคนนี่เลยนะให้ดูดอกยางก่อน ดอกยางหนาๆแบบนี้นะจ๊ะกระจก ด้านข้างนะคะก็เป็นมีไฟและติดกระจกมาให้นะ ตรงเบ้ามือจับก็จะเป็นพวกสีดำนะคะตรงนี้ เปิดแคปให้ก่อน มาดูแคปบ้าง ตรงแคปนะคะหัวน็อตต่างๆนี่ดูได้เลย ไม่มีรอยขันรอยถอดเลยและคือด้านในนะคะไม่มีรอยขาดของเบาะแต่อย่างใดนะจ๊ะ อ่ะ มาดู แกะให้ดูได้ทุกคันนะคะพ่อกระตองนะคะคัดรถแล้วนะคะคัดแต่รถเกรด A เลยนะคะพี่ไม่มีเกรดอื่นผสมเลยนะมั่นใจได้เลยนะคะ นี่เลย บานประตูโครงสร้างเดิมโครงสร้างแท้นะคะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะที่มาเลือกซื้อกับน้องตองนะคะอยู่ที่ไหนของไทยนะคะก็ซื้อได้เพราะน้องตองขายออนไลน์ 90% เป็นส่วนใหญ่อยู่แล้ว นี่เลย ตัวเบาะต่างๆนะคะเกียร์แมนนวลนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนี่ถ้าไม่ใช่ตัวมิดนะคะพวงมาลัยก็จะเป็น3ก้านแบบนี้เลยนะพี่ออปชั่นนะคะของน้องนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะข้อดีของ Revo ก็คือน้องจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนเชื่อมบลูทูธอะไรได้นะคะ นี่คือข้อดีของ Toyota Revo นั่นเองนะสำหรับรอบๆคันนะคะก็ดูได้เลย นี่เลยมันจะมีความโป่งออกมานะถ้าโป่งตรงนี้มันจะเป็น เรียกว่าตัว Z Edition นะคะก็คือ Z Edition แท้ไม่ได้แบบแค่แปะสติกเกอร์อะไรประมาณนี้นะนี่ก็คือสภาพน้องด้านหลังนะคะ รอบคันนะคะเรารับประกันเลยนะคะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะไมล์แท้ทุกคันเนาะพอรถทุกคันนะคะผ่านการตรวจรถมาตรฐานนะคะระดับสากลจากบริษัททีเชอร์จากเยอรมันนะคะซึ่งตรวจให้มากกว่า274จุดเลยหรือจากบริษัท Full Inspection นะคะที่มีการตรวจนะคะมากกว่า344จุดนะคะเดี๋ยวพามาดูฝั่งคนขับบ้างนะจ๊ะ อย่างแรกเลยน้องให้ดูหัวน็อตก่อน หัวน็อตนะคะไม่มีรอยขันรอยถอดเลยนะคะแล้วก็มาดูในส่วนของแมทอาร์คฝั่งคนขับบ้าง เดี๋ยวพี่ๆว่าก็แกะให้แต่ฝั่งที่มันไม่โดนจริงๆนะคะแกะให้ดูได้ทุกบานเลยมั่นใจมากนะคะเพราะเราคัดแต่รถสวยมานะคะพี่จ๋าคัดรถสวยรถเกรด A เท่านั้นเนาะ อันนี้คือข้อดีของเรานะคะเรามีวารันตีหลังการขายนะคะดูแลหลังการขายรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวมันไม่ลงล็อกขออนุญาตใส่น้องกลับก่อน นี่โอเคแน่นแล้ว นี่นะคะก็เป็นด้านในของน้องนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆนะ เดี๋ยวพาไปดูพวก หน้าเรียกโคบ้างนะคะสำหรับหน้าร็อกโคนะน้องก็มีให้นะคะ ใครที่สนใจหน้าร็อกโคอยู่นะคะ นี่เลย จริงๆอ่ะกระบะแคบอ่ะมีให้ทั้งแต่งล้อแม็กแล้วก็ล้อเดิมเลยนะ อันนี้เราแบ่งจอดอยู่นะคะ รถมีเยอะกว่านี้อีกนะ ถ้าพี่ๆอยากดูเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อที่เบอร์น้องเลยนะ 0611971474 นะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าล็อกโคนะคะ ปี 2018 นะ ตัวนี้จะเป็น 2.4J นะคะ นี่เลย ตอนนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 เท่านั้นนะ ราคาเพียง 339,000 บาท ตัวนี้ได้ในส่วนของล้อกระทะนะคะ เดิมๆ ยางนะคะโฮโกฮาม่านะคะ นี่เลย ดูดอกยางก่อน แล้วดอกยางคือหนาๆแบบนี้ จริงๆเป็นยางใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นยางปี 2022 นะ ยางใหม่แล้วนะจ๊ะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะจ๊ะ มาดูด้านในของตัว 2.4J บ้าง เดี๋ยวเปิดแคปให้ดูก่อน เปิดแคปให้ดูก่อน นี่เลย ยิงฝุ่นมันเกาะนะทุกคน อ่ะ มาดูด้านหลังก่อน ไม่มีรอยขาดของเบาะนะคะ ตัวเบาะก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะ อ่ะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ เดี๋ยวนะน้องดูให้ ชึบชึบชึบ เกียร์แมนนวล6 speed นะคะ ในส่วนของตัวนี้จะไม่ได้เป็นหน้าจอนะ ตัวนี้จะเป็นแบบวิทยุนะคะ เสียบ AUX USB ได้นะนี่เลย เสียบสาย AUX USB ได้นะจ๊ะ ถ้าเอาไปเปลี่ยนจอก็เปลี่ยนได้นะ ประมาณ 2,000 3,000 นะคะ พวงมาลัยก็จะเป็น3ก้านแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่เลย นี่จะเป็นที่ใส่ของให้นะคะ ตอนนี้นะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 เท่านั้นนะ ปี 18 ค่ะทุกคน ไปเดี๋ยวให้ดูรอบๆคันของคันนี้ก่อน นี่คือสภาพน้องรอบๆคันนะคะ ถ้าไม่ใช่ตัว Z Edition ตูดแต่ไม่โป่งเห็นไหมทุกคน ความตูดอาจจะไม่โป่งมานะคะ ถ้ามองดีๆนะ นี่เลย ตอนนี้แค่แปะสติกเกอร์ Z Edition ให้แค่นั้นนะคะ ตัวด้านหลังนะคะ ตัวนี้ไม่มีกันชนหลังมาให้นะ ไฟท้ายไฟเบรกติดตามปกติเลยนะ ส่วนไฟด้านหลังหรือว่าไฟเลี้ยวด้านหลังก็คือไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะจ๊ะ เข้ามาดูฝั่งคนขับบ้าง นี่เลย เปิดแคปก่อนเลยอย่างแรก ให้ดูกันแบบนี้แหละ โอ๊ยขออนุญาตนะคะกล้องไม่โฟกัส โอเค หัวน็อตนะคะ ไม่มีหลักฐานรอยถอดเลยนะคะ เมื่อกี้น้องได้แกะเม็ดอาร์คให้ดูไหม <laughs> ลืมนะ อ่ะนี่เลยเม็ดอาร์คนะคะ ของรถตัวปี 18 นะ ก็แกะให้ดูได้เหมือนกันนะคะ เพราะรถสวยทุกคันนะคะที่นี่นะคะ รถทุกคันนะคะ ผ่านการตรวจรถแล้วนะคะ มีใบเซอร์ให้ทุกคัน พี่ๆที่แบบดูออนไลน์อยู่นะคะอยากดูใบเซอร์ทักมาได้พี่10หลักน้องๆนะคะ แอดบ้านเขียวได้เลย แอดบ้านเขียวได้เลยนะคะ ทักมาขอลิงก์ผลการตรวจรถได้เลยนะคะ น้องจะมีให้นะคะ ก็ตอนนี้นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่จ๋ารับประกันนะคะพี่ได้รถดีรถสวยและมีคุณภาพแน่นอนนะคะ เปิดใจให้รถมือสองสักครั้งรับรองว่าจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะ วันนี้ก็จัดมาให้นะคะ ทั้งโตต้าและก็ ทั้งโตต้าหน้าโลโคแล้วก็หน้าหมูป่าเลยนะคะพี่ๆคนใดที่อยากเข้ามาดูรถนะคะพิกัดร้านนะคะ อยู่ติดกับไฟแดงสี่แยกตะปานเลยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะสำนักงานใหญ่ของตองนะคะ อยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีหนองจอกนะคะ ถนนมิตรไมตรีแขวงคูเหนือนะ ถ้าอยากเข้ามาดูรถนะคะ ทักมาขอ location ได้เลยนะ ก็นะคะโปรโมชั่นเดือนนี้ตองก็มีมาให้เยอะเลยพี่ๆคนใดที่สนใจอยู่นะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ จองออนไลน์เข้ามาได้เลย 999 บาทเท่านั้นนะคะ ติดต่อหาตองได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0611971474 นะคะ เบอร์ต้อง add ไลน์ได้เลยนะ ถ้าใครดูคลิปน้องตองมาอยากเข้ามาดูรถของจริงนะคะ พี่แจ้งหน้าร้านได้เลย เข้ามาหาน้องตองนะคะ เพราะตองมีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่มาจาก YouTube ด้วยนะคะก็ต้องฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะคะ คลิปหน้าอยากให้ตองรีวิวคันไหนรุ่นไหนแจ้งได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ จะต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่จ๋าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะ เป็นกำลังใจให้น้องกันด้วยนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ เซลล์น้องตองนะคะ รถยนต์มือสองเสรีไทยรถสวยสุราษฎร์ธานีนั่นเองจ้ะมีให้เลือกทุกรถเลยนะ นี่นะคะน้องมีหน้าร้านอยู่จริงนะคะพี่จ๋าไปจริงๆแล้วนะ บ๊ายบาย